สวัสดีครับ มื้อนี้สวนเกษตรพ่อบุญจันทร์สิมาแนะนำวิธีการเบิ่งหม้อมิเตอร์นะครับ ว่าเราใช้หม้อหน่วยใดนะครับ ตอนแรกเรามาเบิ่งบิลค่าไฟก่อนนะครับ มาเบิ่งที่รหัสเครื่องวัดนะครับ นี่คือรหัสเครื่องวัดครับ เราเช็ครหัสเครื่องวัดแล้ว เราก็มาเบิ่งที่โตมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือ 6000432395 ครับ นี่ครับ เราก็มาเบิ่งอยู่โตมิเตอร์นะครับ PEA มิเตอร์นะครับ นี่ครับ ก็เป็นเลขเดียวกันนะครับ นี่คือวิธีเช็คนะครับว่า หม้อที่เราใช้เป็นหม้อลูกใดนะครับ ให้เบิ่งที่รหัสเครื่องวัดที่อยู่ในบิล แล้วก็ PEA มิเตอร์ที่อยู่ในหม้อครับ